เมื่อหลายสิบปีก่อนนั้นเคยมีชาวฝรั่ง หรือแม้แต่ชาวต่างชาติที่เป็นชาติอื่น ๆ ที่เป็นช่างภาพสารคดีสัตว์ป่าหลาย ๆ คนต่อหลายคน เดินทางเข้าไปถ่ายภาพสัตว์ป่าในบริเวณเขตป่าทุ่งใหญ่ ทุกครั้งที่เข้าไปก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่มีความชำนาญในพื้นที่ป่านั้น หรือไม่ก็เป็นชาวบ้านที่อยู่ในเขตพื้นที่ที่เคยเป็นพรานมาก่อน ที่ได้รับอนุญาตให้พาคนต่างชาติพวกนั้นเข้าไปในป่าได้ เพราะเจ้าหน้าที่มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่ชำนาญส่วนใหญ่แล้ว ยังสำรวจพื้นป่ากันยังไม่ทั่วด้วยซ้ำด้วยความที่เป็นพื้นที่ป่าใหญ่เหมือนอย่างที่เห็น ทุกๆ ครั้งที่ชาวต่างชาตินั้นจะเดินทางเข้ามา หรือไม่ว่าจะไปถ่ายทำอย่างสถานที่ไหนๆ ก็ต้องมีการศึกษาหาข้อมูลเป็นอย่างดี ทั้งประเภทของสัตว์ในแถบนั้นๆ และวัฒนธรรมความเป็นอยู่ของผู้คนในท้องถิ่น เมื่อเหยียบย่างเข้าไปจะได้ไม่เกิดเรื่องอันตรายใด ๆ เกิดขึ้น หรือแม้แต่ปัญหาใดๆ ทั้งเรื่องความรู้และเรื่องที่ยังไม่รู้ รวมถึงเรื่องภาษาที่ก็พอได้บ้าง เพราะว่าเข้าออกคลุกคลีมานานในพื้นที่ของป่าในแถบเอเชีย การทำตัวเองให้เข้ากับท้องถิ่นนั้นๆ จึงทำได้ไม่ยากนัก ไม่ว่าชาวต่างชาติจะมาจากประเทศไหนๆ ด้วยสายงานที่ตนเองนั้นถนัดและเข้าไปสัมผัสมาด้วยตนเองหลายๆ ที่ โดยเฉพาะในแถบชุมชนของชนบทเอเชีย แต่เรื่องบางเรื่องที่เล่าขานกันมาตามความเชื่อของผู้คนในท้องถิ่นนั้นๆ จะแตกต่างกันออกไปสำหรับในประเทศไทยและใกล้เคียงกันนั้น จะได้ยินคล้ายๆกัน ก็คือเรื่องลึกลับเหนือธรรมชาติ หรืออาถรรพ์ต่างๆ ที่มีเค้าโครงเหมือนจะจงใจให้มาจากแนวเรื่องเดียวกันหมด อย่างเช่นเรื่องของผีป่านางไม้ แดนลึกลับ เมืองบังบดลับแล และเรื่องของเรื่องรางของขลังที่เกิดจากเขี้ยวงาของสัตว์ป่าบางอย่าง รวมทั้งเรื่องของเสือสมิงที่ได้ยินมาว่ามีอยู่ในทุกพื้นที่ป่า ได้ศึกษาหาความเป็นมาของเรื่องเหล่านั้นมาอย่างดี แม้จะไม่ค่อยมีความเชื่อถือมากนัก เพราะคนต่างชาติพวกนั้นจะเชื่อเรื่องของปัจจุบันที่ตาเห็นและพิสูจน์ได้มากกว่า แต่ก็ไม่เคยลบหลู่ความเชื่อของคนในท้องถิ่นนั้นๆ ที่เหยียบย่างเข้าไปในแต่ละที่ ใช่ว่าจะไม่เคยมีใครที่ได้เจอของจริงเข้า อย่างกับฝรั่งที่มีชื่อว่านิก ตามการเรียกขานง่ายๆของผู้ที่นำทางเข้าไป ที่ได้เคยพบเจอมาแล้วกับตัวเอง ในผืนป่าทุ่งใหญ่เมื่อครั้งที่เข้าไปกับตาพัน เจ้าหน้าที่ที่เคยเป็นพรานล่าสัตว์ป่ามาก่อน ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่นั้น ตาพันแกรู้จักสัตว์และแหล่งที่อยู่หากินของสัตว์เกือบทุกชนิดในผืนป่าแห่งนั้น ครั้งที่พานายฝรั่งช่างภาพที่มีชื่อว่านิกเข้าไปนั้น แกก็ไปกันเพียงแค่สองคน เดินเท้าแบกสัมภาระทั้งอุปกรณ์และเสบียงอาหารช่วยกัน และมีปืนของตาพันติดตัวไปเพียงกระบอกเดียวเท่านั้น ใช้เวลาเป็นวันเพื่อเข้าไปยังแหล่งหากินของสัตว์ป่าหายากบางชนิดที่มีให้เห็นอยู่หลายชนิดในผืนป่า ต้องการหาที่มีสัตว์บกและสัตว์น้ำ รวมกระทั่งสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ สัตว์เล็กสัตว์ใหญ่ ทั้งหมดที่หากินอยู่ในบริเวณใกล้ๆกัน จะได้ไม่ต้องเสียเวลาย้ายที่พัก เพื่อจะได้เก็บภาพและข้อมูลจนได้ตามที่ต้องการของนายฝรั่งที่ชื่อนิกพรานเก่าที่ชำนาญพื้นที่อย่างตาพัน พื้นที่นั้นแกเองก็เคยเข้าไปเหยียบย่างเข้ามาแล้ว แต่ว่านานมากแล้วจำไม่ได้ จำได้ว่าตั้งแต่สมัยหนุ่มๆเข้าไปโน่น ที่มากันหลายคนกับพรานรุ่นรุ่นพ่อ เมื่อไปถึงแกก็จัดการหาไม้ปีนขึ้นไปมัดห้าง ให้สามารถที่จะนั่งที่จะนอนได้อย่างสะดวกกับการต้องอยู่ในป่าถึง 3 วัน 3 คืน ตามที่นายฝรั่งต้องการ จะได้ไม่พลาดที่จะเก็บภาพของสัตว์ป่าให้ได้มากชนิดที่สุด ปล่อยให้นายฝรั่งเก็บภาพแล้วมองสำรวจป่าอยู่ใกล้ๆ สั่งห้ามไม่ให้ออกห่างจากที่แกได้สั่งเอาไว้ก่อนหน้านั้นแล้ว จะพากันเหยียบย่างเข้าไปในผืนป่า เพราะแกจะถือเอาความปลอดภัยนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด เมื่อมัดห้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ทำพิธีกำหนดเขตอาณาคมของแกไว้ ตามพิธีที่แกได้ร่ำเรียนมารอบๆต้นไม้ที่มัดห้าง ท่ามกลางสายตาของฝรั่งนิกที่จ้องมองอยู่อย่างสนใจ และเคยเห็นมาแล้วในหลายๆพื้นที่ ที่เคยเข้าไปจะคล้ายๆกันหมด ทำตามที่ตาพันนั้นบอกทุกอย่าง เพื่อความสบายใจของทั้งคู่ แล้วก็พากันปีนขึ้นต้นไม้นั่งห้างทันที จะได้ไม่มีการลงมาอีก 2-3 วัน หลังจากนั้นเรื่องเสบียงอาหารน้ำดื่มนั้นมีมากเพียงพอหรือว่าขาด ก็สามารถที่จะเอาได้ทั้งน้ำและเนื้อสัตว์ ขณะนั้นเป็นช่วงเย็นๆใกล้จะค่ำ เสียงนกเสียงสัตว์เล็กสัตว์น้อยก็พากันร้องโหวกเวก เรียกกันกลับล่วงรังที่อาศัย ตลอดทั้งคืนนั้นจนสว่างก็เงียบสงบดีไม่มีอะไรผิดปกติ ตาพันเองก็ได้งีบเอาแรงบ้างเป็นช่วงๆ กลางวันก็ปล่อยให้นายฝรั่งได้พักผ่อนบ้าง เมื่อมีสัตว์มาก็จะปลุกขึ้นมาถ่ายภาพเป็นช่วงๆ ได้มีเรื่องเล่าให้กับแกฟังว่ามีเสียงแว่วๆดังมา คล้ายกับว่าเป็นเสียงของคนร้องเรียก ตอนที่ตาพันนั้นหลับอยู่ ตามที่เคยได้ยินมาบ้างจากหลายๆที่ แต่ว่าเมื่อคืนมันชัดมากจนคิดว่าน่าจะเป็นคนมากกว่า แต่ไม่ได้เชื่อว่าจะเป็นเรื่องลี้ลับอะไร หรือเรื่องผีสางหรือแม้แต่เสือสมิง ไม่เช่นนั้นก็คงโผล่มาให้เห็นตัวกันบ้างแล้ว แม้จะไม่เชื่อแต่ก็ยังทำตามที่ตาพันนั้นบอกว่าห้ามลงไปจากนั่งห้างเด็ดขาด ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น จนล่วงเข้าสู่คืนที่สอง ทุกอย่างก็เป็นปกติด้วยดี จนตี 3กว่าๆทั้งคู่นั้นเผลองีบไป ต่างคนต่างก็รู้ตัวทั้งคู่ แต่นายฝรั่งก็รู้สึกตัวเคลิ้มๆและตื่นขึ้นมา หลังจากที่งีบหลับไปไม่นานทำท่าเหมือนจะปีนลงไปจากนั่งห้าง ตามที่ได้ยินเสียงบางอย่างนั้นร้องเรียก รู้สึกเหมือนว่ามีคนขอความช่วยเหลือ และเสียงร้องเรียกที่นายฝรั่งเห็นนั้น เป็นร่างของคนที่เป็นชายวัยกลางคน นั่งอยู่ห่างออกไปเกือบ10 วา จากต้นไม้ที่มัดห้างเหมือนจะมีอาการบาดเจ็บที่ขา เสียงนั่งห้างลั่นดังเอียดขณะที่นายฝรั่งกำลังปีนลงไปทำให้ตาพันรู้สึกตัวนิดหน่อย จนมีเสียงกระทบพื้นดังตุ๊บ ตอนนั้นนายฝรั่งตกไปถึงพื้น แล้วก็ตกใจลืมตาขึ้นมา มองลงไปก็เห็นว่านายฝรั่งนั้นลงไปอยู่ด้านล่างแล้ว แกส่งเสียงร้องเรียกดังลั่น จนนายฝรั่งรู้สึกตัว หันขึ้นมามองแบบงงๆว่า ตนเองนั้นลงไปอยู่ด้านล่างได้ยังไง และเห็นตาพันกำลังยกปืนเล็งไปด้านหน้า พอหันไปมองเมื่อเห็นว่าเป็นคนก็ร้องลั่นขึ้นมา โน่โน่คล้ายจะบอกกับตาพันว่าอย่ายิงอย่ายิง แต่เสียงปืนก็ระเบิดโป้งขึ้นทันที กระสุนลงอาคมของตาพันพุ่งตรงเข้าไปที่ร่างของชายวัยกลางคนนั้น ร่างที่นั่งอยู่ถึงกับหงายหลัง นายฝรั่งยกมือขึ้นกุมหัว แทบไม่เชื่อสายตาที่เห็น ตาพันยิงคนต่อหน้าต่อตา จนคนผู้นั้นถูกกระสุนปืนตาย แต่จู่ๆร่างที่ถูกกระสุนปืนเข้าไปเต็มๆกลางแสกหน้า จนกระสุนทะลุออกทางด้านหลังหัว ตอนสายสนิทนั้นร่างกลับกลายไปเป็นเสือลายพาดกรไปต่อหน้าต่อตาของนายฝรั่ง จะถึงกับร้องลั่นด้วยความตกใจลนลานรีบบินกลับขึ้นไปบนนั่งห้างทันที ดวงตาเบิกถลนเพราะไม่เชื่อสายตาว่าจู่ๆร่างของคนจะกลายเป็นเสือลายพาดกรขึ้นมาได้ แต่ว่ามันเกิดขึ้นมาแล้ว ตาพันแกไม่ต้องบอกอะไร เพราะนายฝรั่งก็เคยรู้เรื่องมาบ้างแล้ว เกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่ว่าไม่เชื่อ เพราะว่าไม่เคยเห็นกับตามาก่อน จนครั้งนี้ได้มาเห็นด้วยตาของตนเอง จึงได้รู้ว่าเสือสมิงที่เคยได้ยินมานั้น มันเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นและเห็นมาด้วยตา เสียดายที่ภาพถ่ายไม่สามารถจะนำไปยืนยันกับใครได้ เพราะมันได้ตายสนิทและกลายเป็นเสือดั้งเดิมไปแล้ว เรื่องของเสือสมิงจึงมีเพียงแค่คนที่เคยไปพบเจอมาด้วยสายตาของตนเอง ถึงจะเชื่อว่ามันมีอยู่จริง แถมมันยังเหมือนกับว่ามีอำนาจอะไรบางอย่างที่นอกจากจะแปลงมาเป็นคนเพื่อหลอกล่อเอาเหยื่อแล้ว ยังสามารถที่จะสะกดเหยื่อให้ลงไปเป็นอาหารได้อีก แต่คงจะนำไปเล่าให้ต่างชาติด้วยกันนั้นเชื่อ คงจะเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ยาก แต่มันก็คงเป็นประสบการณ์ครั้งหนึ่งของคนที่ไปพบเจอมาแล้ว กับตัวเองอย่างกับนายฝรั่งช่างภาพที่มีชื่อว่านิก สำหรับวันนี้แอดมินก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป ขอบคุณและสวัสดีค่ะ